จากดำด้ายแดงเป็นเบาะ two-tone
ชว บกลับมาพบกันอีกครั้งหน้าช่อง Cokey P และสวัสดีเพื่อนๆชาว Auto Station ทุกท่านด้วยนะครับ
ก็จะตัดน้ำตาลสลับเงานะ ครับเดินด้าย
วันนี้
แล้วก็เพิ่ม detail ของตัว
อยู่ที่งาน Sneak Preview นะครับ New MG Extender
เบาะรายละเอียดนะครับ ก็คือเราจะมีเพิ่มเส้นของตัว
นะเป็นกระบะหน้าใหม่ของเขานะ เดี๋ยวจะพาชมแบบไวๆแล้วกันเพราะตอนนี้จริงๆอ่ะ
PVC ที่เป็นคาร์บอน Kevlar ที่เป็นลายเสริมเข้าไปก็คือ
detail ราคา detail เครื่องยนต์ detail ต่างๆเนี่ย
นอกจากหรูหราเป็น two-tone แล้วยังมีแฝงอารมณ์ความสปอร์ตเข้าไปด้วย
เดี๋ยวต้องรอเปิดตัวอีกครั้งหนึ่งในงานมอเตอร์โชว์นะครับในช่วงวันที่ 22 มีนาคมเป็นต้นไปนะครับแต่เนี่ยเดี๋ยวจะพาชม
ต่อไปเรื่องเทคโนโลยีนะครับ เรายังชูจุดขายก็คือ iSmart เหมือนเดิมนะครับ
คร่าวๆก่อนละกันว่าเฮ้ยมีอะไรบ้าง
แต่ว่า
ก่อนไปชมกันคุณผู้ชมอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด
กล้องมองภาพรอบทิศทาง
Subscribe ช่อง Cokey P และ Auto Station ด้วยนะครับ
ระบบขับ 4 Auto Defrost
แล้วก็
ดิสเบรกหลังที่
อย่าลืมซุปเปอร์กาแฟ Coffee Rich เคียงคู่สู้กับคุณทุกวัน
ตัวยกสูงทุกคันได้ยังได้เหมือนเดิม
ชีวิตต้องขับเคลื่อน เรื่องอร่อยเข้มข้น ก็ต้องยกให้ซุปเปอร์กาแฟรสเข้มข้น
ไปอุดหนุนเขาด้วยนะฉะนั้นก็อย่ารอช้าไปชมกันเลยครับผม
แล้วก็ระบบเตือนออกนอกเลน Rain Sensor ในรุ่น
โอ้โหนี่ด้านหน้าใหม่คุณผู้ชม
แล้วก็เครื่องยนต์นะครับ ยังเป็นเครื่องเดิมของ 2.0 ลิตรนะครับ
ด้านหน้าใหม่ นะดูดุดันมากขึ้นจริงๆนะ
แต่ว่าเราก็
แต่ผมต้องบอกก่อนคุณผู้ชมว่าจริงๆแล้ว Extender รุ่นเนี้ยนะครับไม่ใช่ model change นะ
จะใช้เป็นของตัว Power ที่เป็นในเครือแซเป็นหลัก ไม่ว่าจะเป็นระบบการเลของ Honeywell นะครับ
เป็นแค่ minor change แต่หน้าเขาใหม่ นะครับ คือหน้าเขาเปลี่ยนไปเลยแล้วก็ detail
ปั๊ม Common Rail ของ Bosch เกียร์คลัตช์ Duotech เกียร์ออโต้
บันไดข้างอะไรต่างๆที่เป็นรถ standard เนี่ยเปลี่ยนทั้งหมดฝาท้ายไฟท้ายยังเปลี่ยนหมดเลยนะครับ standard จะเป็นแบบนั้น
ระบบขับสี่ของ Borg Warner เฟืองท้ายของอีตัน แล้วก็พวกนี้จะเป็นชิ้นส่วนคาร์บอนไฟเบอร์ที่อยู่ในเครือแซที่เราใช้นะครับ
แต่พอดีคันที่ว่างตอนนี้และถ่ายให้ดูได้คันนี้คือคันแต่ง
ที่ร่วมกับ Volkswagen แล้วก็ General Motors ทั้งหมดที่เป็น
นะเดี๋ยวผมจะแจ้ง รายละเอียดก่อนละกันนะครับคันแต่งเนี่ยมีการเพิ่มเติมมาไม่ว่าจะเป็นตัว
partner ยุโรป Bosch เนี่ยคือเป็น
roll bar ด้านหน้านะครับบันไดแบบเหล็ก
ชิ้นส่วนหลักเลยคือนอกจาก กล่อง Common Rail ECU นะครับ
sport bar แล้วก็ tow bar ด้านหลังอะไรต่างๆเนี่ยคือ
ระบบของ
มันเสริม look ให้มันดู
ESP ทั้งหมดนะครับของ
ดุดันมากขึ้นรวมไปถึงตัวขอบตรงเนี้ย
Bosch ทั้งหมด เฟืองท้ายของ Eaton
นะทาง MG ก็เคลมมาว่าเป็น Official เป็นชุดแต่ง Official ของ MG ซึ่ง
ยางนะครับเราใช้เป็น Safari นะครับ แต่ก็เป็น global อยู่ดีก็คือ Eaton
โดยรวมทั้งหมดเนี่ยจะประมาณ
เกียร์
3-4 หมื่นนะครับอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับล้อกับยางนะ
แล้วก็เกียร์ปั๊ม Powertrain นำเข้าจากยุโรปนะครับ
แค่ชุดแต่งรอบคันที่มีเพิ่มเติมมาให้
เฟืองท้ายเระบบขับสี่ของ BorgWarner นะครับไฟหน้า Osram นะครับ
นะครับสำหรับลูกค้าที่อยากได้ความดุดันมากขึ้น ทีนี้เดี๋ยวผมจะพาชมไวๆว่ามีอะไรเปลี่ยนบ้างสำหรับ Extender นะครับ
แล้วก็โช้คใช้ของฟาเหมือนเดิมนะครับรุ่นยกสูงแหนบ 4แผ่นรุ่นเตี้ยแหนบ 5แผ่น
ในส่วนของฝากระโปรงนะเป็น detail ใหม่ด้วยนะยกบ่ายกสันมาแบบนี้
ระบบการเลครับ
ชุดโคมด้านบนตรงนี้ไม่ใช่ไฟหน้าคุณผู้ชม
หลักๆแว้น
เป็นไฟ Daytime Running Light แล้วก็ไฟเลี้ยวแบบ LED
นะครับ เราก็ ยังมีความคุ้มค่าที่สุดหนึ่งก็คือตัวถังเรายังใหญ่ที่สุดในปัจจุบันนะครับ
นะครับเขาเขียนว่า Full LED
รุ่นขับ4ห้องโดยสารกว้างขวาง
นะครับ ดูหรูขึ้นเลยแหละ กระจังด้านหน้าเป็นโครเมียมแบบยาวโลโก้
เราพยายามเพิ่มพื้นที่ของตัวห้องโดยสาร
MG ขนาดใหญ่ นะฮะแล้วก็จุดเด่นของรุ่นนี้เลยจริง
ความยาวให้มากกว่าคู่แข่ง
ๆแล้วคือกระจังหน้า
แล้วเราไปเพิ่ม
นะครับเขามีความบึกมากขึ้นจริง
ความสูงของกระบะฝาท้าย
ๆ ก็คือกระบะของ Maxus แหละนะแต่การทำตลาดในไทยคือแบรนด์ MG
ให้มันสูงขึ้นเพื่อให้ปริมาตรความจุเนี่ยเทียบกับคู่แข่งทำได้พอแข่งขันได้กับคู่แข่งเหมือนเดิมนะครับแต่ตัว
นะครับคือเนี่ย เหลี่ยมสันขนาดนี้โครเมียมเยอะมากๆนะครับขอบตรงนี้คืออะไรคุณผู้ชม
cab เนี่ย ของเราก็คือด้วยความที่
ขอบตรงนี้คือ
ข้อกำหนดกฎหมายของบริษัทห้ามยาวเกินข้อกำหนดกฎหมายทำให้พื้นที่สัมภาระด้านหลังของเรา
ไฟหน้าไฟสูงไฟตัดหมอก ซึ่งจะอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเขาบอกว่าที่เขาดีไซน์มาอยู่ตรงเนี้ยเพราะว่าตัวไฟหน้าเนี่ยมันจะอยู่ในระดับเดียวกันกับพวกรถเก๋งพวกรถ SUV นะครับซึ่งถ้าเกิดอยู่ด้านบนเนี่ยมันจะสูงจนเกินไปแล้วก็ detail ต่างๆตรงเนี้ย
ระบบความปลอดภัยนะครับ จากครับ ตัวนี้ ESP ทั้งหมด
สวยเลย นะครับในส่วนของ
ตัวนี้เรามี EVA Safety Control Traction Control
กล้องมอง รอบคันก็ยังมีมาให้เหมือนเดิมนะครับและอันนี้คือชุดแต่งของเขา
USC Descent
ถ้าเป็นรถ standard ตรงนี้ไม่มีนะ
เป็นของมาตรฐานของตัวยกสูงทั้งหมด
รวมไปถึงแครงด้านล่าง
ก็คือ รุ่นเดิมก็คื
ไม่มีนะ อันนี้คือชุดแต่งนะครับ ถ้าเกิดคุณซื้อ standard นะ นี่โดยรวมประมาณนี้ อันนี้พาชมไวๆนะในส่วนเครื่องยนต์แอบบอกว่าเป็นเครื่อง 2.0 4 สูบแถวเรียงเทอร์โบเหมือนเดิม แต่เรื่องแบบสเปคจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอเปิดตัวอีกครั้งหนึ่ง ส่วนของขอบตรงนี้ เป็นชิ้นพลาสติกนะครับ แล้วก็ตัวหมุดตรงนี้เป็นโลโก้ MG ด้วย อันนี้คือชุดแต่ง และก็ล้อไม่เกี่ยวกันนะ แต่ถ้าเกิดเป็นตัว standard เนี่ยจะเป็นล้อแบบ two-tone ขนาด 18 นิ้วนะฮะ แล้วก็ iSmart ยังมีมาให้เหมือนเดิมนะจอกลาง touchscreen Apple CarPlay ต่างๆ ได้เหมือนเดิม ฝาครอบกระจกมองข้างโครเมียมนะครับ ไฟเลี้ยวในตัวมีกล้องมองรอบคันนะ ชุดคันนี้มีการตกแต่งด้วยตัวกันสาดนะครับ แล้วก็ตัว สปอร์ตข้างบนนะครับ ตัว rack ต่างๆ มีมาเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็ในส่วนมือจับนะเป็นโครเมียมเปิดปิดเป็นแบบ keyless นะครับ ตรงนี้เป็นชุดแต่งเหมือนกันนะ นี่ ชุดแต่งตัว โลตรงนี้นะครับ บันไดข้างที่เป็นเหล็กนี้ก็คือชุดแต่งนะ ซึ่งถ้าเกิดเป็นรุ่นปกติเนี่ยจะเป็นพลาสติกโครงเป็นเหล็กส่วนของตัว sport bar ด้านหลังอันนี้นี่ Extender นะครับเป็นโลหะนั่นเอง ภายในเนี่ยคือเปลี่ยนไม่เยอะเปลี่ยนแค่detail ของเบาะนะครับขอบจะเป็นแบบลวดลายเป็นคาร์บอน นะแล้วก็ตัวหนังตัวเกรดอะไรต่างๆนี่คือเหมือนเดิม นะครับเป็นตัว ปรับไฟฟ้าด้วยนะครับในส่วนของจอนะจอตรงนี้เป็น touchscreen เหมือนเดิม layout ต่างๆเหมือนเดิมเลย อันนี้พามาชมแบบไวๆนะชุดมาตรวัดนี่ก็เป็นเข็ม นะกราฟิกด้านหลังเนี่ยเป็นสีแดงผสมสีขาว จอตรงกลางเนี่ยเป็นฟอนต์สีขาวนะครับพวงมาลัย 3 ก้านทรงสปอร์ต multifunction นะครับสังเกตไหมว่าจะมีตัวเพิ่มเสียงลดเสียงเป็นเพลงบลูทูธนะครับอันนี้คือตัว Cruise Control กระจกมองหลังตัดแสงออโต้ นะข้างบนนี้ก็จะมีกล่องเก็บแว่นมีไฟส่องสว่างนะไฟแผนที่นั่นเอง แล้วก็เกียร์เนี่ย หัวเกียร์ออโต้6 speed แล้วก็มี manual 6 speed นะครับช่องเสียบ USB 2 จุด อันนี้ระบบแอร์มีออโต้มาให้นะรวมไปถึงตัวที่เท้าแขนก็เป็นหนังสังเคราะห์สีน้ำตาล นะครับตัวเบรกมือเป็นไฮดรอลิกแบบนี้นะแล้วก็ในส่วนประตูเนี่ยตรงนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ของ MG Extender คือที่ปรับกระจกจะอยู่ด้านข้างนะครับตรงนี้เป็นชิ้น glossy black เป็นพลาสติก เงาเงาแบบนี้เนาะแล้วก็ที่เท้าแขนตรงนี้เป็นหนังสังเคราะห์สีน้ำตาลน้ำตาลนะครับกระจกลงไฟฟ้า ส่วนที่เปิดฝาถังน้ำมันจะอยู่บริเวณประตูตรงนี้ นะครับก็ยังคงเป็นกระบะไซส์บึกนะฮะที่จริงๆแล้ว Extender เนี่ยตัวถังเขายาวมาก นะครับกว้างยาวสูงเนี่ยใหญ่สุดในตลาดนะครับรวมไปถึง wheelbase ก็ยาวที่สุดนะครับคันนี้เป็นตัวถังแบบ4ประตูนะอันนี้คือเปิดขึ้นมา เดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปนั่งให้ดูว่าสะดวกสบายขนาดไหน นี่คุณผู้ชม อันนี้คือมุมมองของแผงแดชบอร์ดจากเบาะโดยสารตอนหลังประมาณนี้ครับ ซึ่งด้านหลังเนี่ยก็จะมีช่องแอร์นะฮะ2ช่อง power outlet 1 จุด ด้านหลังก็จะมีไฟส่องสว่างแผนที่มาให้ราวจับต่างๆ มีมาครบเลยทั้งเสา A หลังคานะครับ แล้วก็ตัว detail เบาะด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นตัวคาร์บอนเหมือนกันนะ มีที่เท้าแขนมาให้ที่เท้าแขนก็จะมีที่วางแก้ว 2 จุดนั่นเองนะ เดี๋ยวผมลองนั่งให้ดูว่า Extender นั่งเป็นไง อ่ะ นี่คือ เบาะโดยสารตอนหลังก็โปร่งดี ผมรู้สึกว่าห้องโดยสารเขาใหญ่มากมันโปร่งแต่ตัวเบาะ อันนี้ข้อสังเกตนิดนึงตรงที่เบาะเขาไม่ค่อยสบายเท่าที่ควรนักมันชันเหมือนกัน ทีนี้เดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังกันต่อว่าเจ้าชุดแต่งคันนี้มีอะไรบ้างนะไปชมกัน นี่ตัว sport bar ตรงนี้นะฮะเป็นเหล็กเขียน Extender แบบนี้เลยนะครับ ซึ่งเป็นชุดแต่งของเขามีตัวไฟเบรกดวงที่3นะครับรวมไปถึงตัว ห้องสัมภาระด้านท้ายตรงนี้เขาบอกว่าเคลมเป็น จุดบรรทุกสัมภาระที่กว้างที่สุดณตอนนี้นะครับ แต่มีข้อสังเกตตรงที่พวกหูจับอย่างเงี้ยยังเป็นพลาสติกอยู่ อันนี้เป็นข้อสังเกตแล้วก็ในส่วนฝาท้ายนะครับ ตรงนี้เป็นโลโก้ Extender นะส่วน Minor Change ตรงเนี้ยเพิ่มเติมมาเป็นชิ้นพลาสติก นะครับ detail ของโคมเนี่ยดีไซน์ใหม่เหมือนกันแต่เบ้าเดิมนะครับตัว LED Guide เนี่ยจะเป็นลักษณะทรง C แบบนี้ นะแต่ยังไม่ใช่ LED นะ ตัวไฟเลี้ยวไฟต่างๆยังเป็นหลอดไส้อยู่นะครับซึ่ง LED Guide ตรงเนี้ยนะครับจะไปสอดคล้องกับตัวพลาสติกที่เขาดีไซน์มา อันนี้เป็นพลาสติกนะ แต่ทาง MG เขาเคลมมาว่าจุดยึดมันเยอะไม่ต้องกลัวหลุด มือจับเป็นโครเมียมพร้อมกล้องนะครับโลโก้ MG ขนาดใหญ่ แล้วก็ ความที่เป็นชุดแต่งคุณผู้ชมตรงเนี้ยเปลี่ยน เป็นแบบโลหะนะครับมีหูลากจูงไปอะไรคือมันจะได้ลุคแบบออฟโรดมากๆนะครับอันนี้ Bridge Dynamic นะตามแบบฉบับ MG เขาซึ่งด้านหลังตรงๆเนี่ย แบบนี้เลยดูบึกขึ้นเยอะ นะแต่ก็มีข้อสังเกตตรงที่ตัวฝาท้ายนะฮะยังไม่ได้มีพวกระบบผ่อนแรงมา ยังหนักเหมือนเดิม นะครับพอเปิดขึ้นมาคุณจะได้ที่เก็บสัมภาระประมาณนี้ อันนี้คือคร่าวๆนะ เดี๋ยว detail เต็มๆเนี่ยรอเปิดตัวอีกครั้งหนึ่ง เพราะราคาพอเครื่องตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีสเปคออกมาแบบเป็นทางการ นะทีนี้จุดแต่งอีกอย่างหนึ่งนะครับ ฝาปิดถังน้ำมัน นี่เขียน Extender แบบนี้เลยนะครับ เปิดขึ้นมาเหมือนเดิมนะเครื่องดีเซล นะซึ่งโดยรวมผมมองว่าการที่หน้าเขาเปลี่ยนเนี่ย ดูดีขึ้น นะครับดูดีขึ้นดูเป็นรถที่แบบว่าเอ้ยเหมาะกับการเอาไปแต่งมากขึ้นเลยคุณผู้ชมดูดิ นี่ โอเคหลักๆ วันนี้มาไวๆประมาณนี้ ซึ่งเดี๋ยวในงานมอเตอร์โชว์เนี่ยเดี๋ยวจะถ่ายให้ชมอีกครั้งหนึ่งว่า detail ลึกๆเป็นยังไงบ้าง รวมไปถึงราคาที่เขาจะเปิดตัวภายในงานว่าเปิดตัวน่าสนใจไหม แต่อันนี้พามาดูแบบ sneak preview นะครับกับชุดแต่งด้วยแหละ เป็นครั้งแรกที่เขามีชุดแต่งนะแต่ด้านหน้าโคตรหล่อคุณผู้ชมดูดิ โอเคนะฮะหลักๆโดยรวมประมาณนี้นะฮะหวังว่าจะถูกอกถูกใจไม่มากก็น้อยกันนะครับมีความคิดเห็นยังไงมาคอมเมนต์นะครับมาแชร์กันได้เลยนะสำหรับใครที่เป็นสายปิกอัพใครที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมอดใจรอไม่นานเดี๋ยวงานมอเตอร์โชว์จัดให้นะฮะวันนี้ผมโคขอตัวลาไปก่อนนะครับก่อนจากกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง Cokey P และ Auto Station ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ